ดูมวยสดซุปเปอร์เล็กทาเครุวันนี้ถ่ายทอดสดมวย ONE ดูมวยซุปเปอร์เล็กวันนี้ ดูมวยสดซุปเปอร์เล็กทาเครุวันนี้ถ่ายทอดสดมวย ONE 165 วันที่ 28 มกราคม 67 ดูมวยซุปเปอร์เล็กวันนี้ จากอาริอาเกะอารีนาประเทศญี่ปุ่นไฮไลท์สำคัญคู่เอกชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ชาวไทยวัย 28 ปี ขึ้นชกป้องกันแชมป์มวย ONE ครั้งที่ 2 กับทาเครุเซกาวะผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นวัย 32 ปี ดูมวยสดวันนี้เริ่มชกคู่แรกเวลา 15 นาฬิกา เช็คช่องถ่ายทอดสดซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 vs ทาเครุเซกาวะทาง ONE165.bugaboo.tv และ Facebook ONE Championship Thailand YouTube ONE Championship ซุปเปอร์เล็ก vs ทาเครุผลการชั่งน้ำหนักและระดับน้ำ มวย ONE 165 ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 vs ทาเครุเซกาวะ โดยฝั่งของผู้ท้าชิงที่ได้รับการขนานนามว่าเก่งที่สุดในโลกเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ ซึ่งผลการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬามีดังนี้ คู่เอกมวย ONE 165 ชิงแชมป์โลก คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ชั่งได้ 134.5 ปอ ระดับน้ำ 1.0132 ทาเครุเซกาวะชั่งได้ 134.75 ปอ ระดับน้ำ 1.0099 ฝ่ายแชมป์โลกชาวไทยความสดรูปร่างกระดูกเป็นต่อโดยค่าน้ำในร่างกายจะต้องเท่ากับ 1.0250 หรือน้อยกว่าทั้งนี้นักกีฬาต้องตรวจผ่านทั้งสองรายการคือน้ำหนักตัวและค่าน้ำจึงจะถือว่าผ่านเกณฑ์ ทาเครุเซกาวะลั่นเข็มขัดแชมป์มวย ONE คือความฝันสูงสุด ทาเครุเซกาวะประกาศลุยหวังได้เข็มขัด ONE มาครองเป็นรางวัลสูงสุดในชีวิตนักสู้ศึก ONE 165 สำหรับผม ONE คือรายการที่ดีที่สุดในโลกการเอาชนะแชมป์โลกขององค์กรนี้ได้จะเป็นการพิสูจน์ว่าผมคือนักชกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และผมจะชนะแน่นอนซุปเปอร์เล็กมั่นใจรักษาแชมป์มวย ONE ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 มั่นใจว่าจะสามารถรักษาเข็มขัดเส้นนี้เอาไว้ได้ และถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเอาชนะน็อกทาเครุเซกาวะด้วยซึ่งไฟนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าผมหรือเขา ใครจะเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในรุ่นนี้ครับ คิกบ็อกซิ่ง catchweight 156.5 ปอ สิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้องยอดนักคิกบ็อกซิ่งขวัญใจชาวไทย วัย 32 ปี พร้อมระเบิดฟอร์มกับคู่ปรับตลอดกาล มารัตกริกอเรียน จากอาร์เมเนียเป็นคำรบที่ 6 โดยจะประชันฝีมือกันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง catchweight 156.5 ปอ โดยไฟต์ล่าสุดที่เจอกันสิทธิชัยพลาดท่าแพ้ให้มารัตสิทธิชัย คิกบ็อกซิ่ง catchweight 156.5 ปอ มารัต 155.25 ปอ ระดับน้ำ 1.0027 สิทธิชัย 155 ปอ ระดับน้ำ 1.0124 ช่องถ่ายทอดสดมวย ONE 165 ซุปเปอร์เล็กทาเครุวันนี้ โดยสามารถรับชมในรูปแบบ PPV Pay Per View ในราคาเพียง 99 บาท เฉพาะผู้ชมในประเทศไทยเท่านั้น เพื่อไม่ให้พลาดนัดประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนี้ สามารถซื้อและชำระผ่าน QR Code และผ่าน True Money Wallet ได้แล้ววันนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง one165.bugaboo.tv ดูมวยสด ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 vs ทาเครุเซกาวะ สำหรับประเทศไทย ศึก ONE 165 ซุปเปอร์เล็ก vs ทาเครุจะถ่ายทอดสดในรูปแบบ Pay Per View PPV หรือจ่ายเงินเพื่อรับชม ราคาเพียง 99 บาท เฉพาะผู้ชมในประเทศไทยเท่านั้น และสามารถรับชมผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ช่องทางดูมวยสด ONE ลุมพินี watch.onefc.com ถ่ายทอดสดครบทุกคู่เสียงบรรยายภาษาอังกฤษ บักอาบูทีวีถ่ายทอดสดมวยวันนี้ครบทุกคู่เสียงบรรยายภาษาไทยจากทีมผู้บรรยายช่อง 7 HD อเบอร์มาลีฟถ่ายทอดสดครบทุกคู่เสียงบรรยายภาษาไทยจากทีมผู้บรรยายของอเบอร์มา Facebook ONE Championship Thailand และ YouTube ONE Championship บางประเทศ รับชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเฉพาะคู่ที่ 1-4 เท่านั้น CR ONE Championship Thailand